ขงเหรอ
นี่น้ำมูล
แม่น้ำโขง
น้ำโขงอยู่นู่น
ไหนดูสิ โอ้ดูนะครับ
แม่มัน
มูลไม่สีครามแล้วตอนเนี้ย
นี่ไงครับ ฝั่งโน้น นี่เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ไม่ออกแดงเลย น้ำมันจะจบกันอยู่ตรงนี้
หนูถามว่าต้นไม้แปลว่าอะไร
ต้นไม้มันอยู่กับน้ำได้
มันมีดินรากไหมล่ะ
มันอยู่บนหิน
มีก็
มันอยู่บนแก่งหินนะฮะเหรอ
มันเกิดมัน อยู่ไปยิ้มก็ไม่กินอยู่ข้างล่างไงดินทรายน่ะ
เอามันไม่ลึกเหรอ
จุด
หมาย
โอ้ยมันลึกเลย
ชม น้ำสองสีโขงเจียม
ถึงมียอดไม้เหรอ ทำไมมันโผล่ขึ้นมาได้
มันไม่มีแต่ง
น้ำมูล
นี่บอกประเทศลาวเอาเรือมารับ
อันนี้ประเทศไทย
ประเทศ ฮะ
อันนี้ประเทศไทย นู่นประเทศเราอยู่นู่น
เอาเหรอ ที่ประเทศ
ใช่
ฮะ
มัน
ถ้าเราข้ามเราไปตรงนั้นเหรอ
นั่นลาว
ได้
ถ้าเราไปตรงนั้นมันมีตลาด
ที่ตลาดเสื้อผ้า เหล้า สัตว์ป่า
เอามาได้ไหมล่ะ
สัตว์ป่าเอามาไม่ได้แล้ว
ดิวตี้ฟรีเหรอ
ฮะ
ปลอดภาษีหรือเปล่า
แอบได้ไหม
ไม่ได้สิคะ
ได้
ทำไมมันรอดด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้อ่านชื่อวัดอ่ะ วัดอะไรไม่รู้อ่ะ
วัดอะไรครับ
วัด โขงเจียม อ๋อ
ชื่อว่าวัดอะไรครับ
วัดโขงเจียมไง ป้ายเริ่มเลย
มาข้ามก็มาข้าม
จุดชมวิวแม่น้ำสองสี ไปดูแม่น้ำสองสีก่อน น้ำมูลไหลแรงจัง ฮะ
โอ้ยแหละมา แม่ไม้มันอยู่เลยไปเนี่ย
ตรงไหนคะ
กดว่าในป้ายแม่ไม้
เหรอคะ นั่นแหละเขาบอกแถวแถวแม่ไม้แหละ เนี่ยน้ำมันมาชนหินมันเลยเป็นแก่งนี้
แม่สีนี่เหรอสีขาวนี่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ต้องโขง
โขงสีปูน มูลสีคราม แต่ตอนนี้มูลก็สีคราม เอ้ยสีปูนเหมือนกัน เพราะน้ำมันท่วม
มันก็ยังมีแข่ง
มันไม่เป็นคาง ค่ะ
ถ้าตอนที่มันไม่ท่วมแบบนี้ อันเนี้ยมันก็จะเป็นครามอยู่
ไม่ น้ำแข็งก็
ถ้ามองไปตรงนั้นมันก็จะเห็นนิดนึงแหละว่ามันคนละสี
ในกล้องมันเห็นไหม
เห็น
มันไม่เห็น
เห็นแต่นี่แดดมันส่อง
นี่เขาย่างหมูแน่เลย
เอาอีกแล้ว <laughs> มีควันมีควัน
กินหมูย่างกัน
มีควันแวะแวะของขยะ
<laughs>
อะไร
กินหมูย่างกันโน่นเขาย่าง
เมื่อวานบอกว่า แวะมันมีควันแวะแวะเขาเผาขยะ สวยเนาะ ฝั่งบ้านเขาคือต้นไม้เยอะเยอะ
เราก็เยอะ
แนวต่อแสง
ฮะ
โรงแรมต่อแสง
โอ้
โรงแรมต่อแสง
ถ่ายรูปแบบนี้
ใช่ ฝั่งบ้านแพงมันเป็นภูเขาควายแล้วฝั่งเนี้ยมันเป็นภูเขาอะไรอะคุณพ่อของเราอะ ไม่รู้ มันคืออุทยานแห่งชาติแหละ ลาวใต้อะเนาะมันเป็นลาวใต้แล้ววะ
เพราะว่ามันสวยไงมันถึงชอบเราถึงมีความสุขเวลาดู
อืม
แล้วที่ก็ทำไมถึงอยากเรียบน้ำโขงเพราะว่า เราชีวิตมันอยู่กับแบบ สวยอะไรก็
อยู่กับน้ำอะ แต่ตรงจากวัดหลวงปู่คำคณิงที่อยู่เราไปยืนถ่ายรูปมันน่าสวยจริงมองลงมา
ตอนนี้หานี่ดูเอาไปที่หานี่ดูอะไรที่
แต่ตรงนี้แบบมันเป็นน้ำซ้อมมาจนมันเป็นเวิ้งใหญ่เลยเนาะ พอแม่น้ำสองอันมันมาชนกัน
เอาไว้กลางวันที่เรา ที่ สวยมากจริงๆ สวยเรียก
ชมวิวชมวิว